พี่เราเล่นมาครึ่งชั่วโมงแล้วเราเล่นเพลงตัวเองไปแค่สามเพลงนะดีมากจริงพีทครับ
ครับผม
โชว์พลังหน่อยด้วยกันนะฮะ พีทเวลาร้องเพลงเก่าๆเพลงไทยอ่ะพีทร้องไม่ค่อยได้เลย
ฮะ
พีทนี่จะเติบโตมากับ เพลงแบบ สากลดีว่านะครับ
ครับผม
วันนี้ช่วงเช้าเท่านั้นนะครับ
ได้บ้างครับ ฮะ
เวลาเช้านี่เป็นเวลาที่ปราบเซียนของนักร้องนะครับ
ใช่ครับพี่
แบบว่าหลอดลมมันยังไม่ขยายหรืออะไรทางหลักการเสียงไม่มานะครับแต่ผมอยากจะให้พีท
เสียงยังไม่มา
ผ่าน ด่านทดสอบ
ก้าว ก้าวข้ามใช่ไหม
ก้าวข้ามครับร้องตีห้าตีสี่ร้องได้นะครับ
ครับผม
ผมบอกแล้วผมทำไม่ได้นะครับแต่พีทจะทำให้ดูครับนี่คือพีทจากวง Over Me ครับผม
If I should stay,
มันร้องยากมากเพลงนี้
I would only be in your way. So goodbye, please don't cry. I'll think of you every step of the way. And I will always love you. Will always love you. My darling, you. Oh, bittersweet memories. That is all I've taken with me. And I'm wishing you joy and happiness. But above all this, I wish you love. And I will always love you. And I will always love you. And I will always love you. I will always love you.
พีทจากวง Over Me ครับผม